สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลา แกงยังไงมะเขือไม่ดำและได้รสชาติที่อร่อยเข้มข้นมาชมกันเลยครับ เตรียมน้ำเปล่าใส่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะครับ มะเขือหนึ่งลูกแบ่งเป็นสี่ส่วนครับนำลงไปล้าง ก่อนจะใช้ค่อยนำมาล้างน้ำสะอาดอีกทีหนึ่งครับ วันนี้เราใช้สิบสองลูก พริกชี้ฟ้าเขียวแดงใบมะกรูดกระชายใบโหระพา ลูกชิ้นปลาหัวกะทิน้ำปลาน้ำตาลปี๊บพริกแกงเขียวหวาน ตั้งกระทะเปิดเตาเติมหัวกะทิสองร้อยกรัม เคี่ยวไปจนแตกมันเติมพริกแกงเขียวหวานหนึ่งร้อยกรัม คนจนพริกแกงละลายเติมพริกแกงเผ็ดลงไปครึ่งช้อนโต๊ะครับ เพิ่มสีให้สวยงามจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ ผัดไปจนส่งกลิ่นหอมและแตกมันก็เติมกะทิเพิ่มหกร้อยกรัมครับ เป็นหัวสามร้อยกรัมผสมกับน้ำสามร้อยกรัม ปรุงรสด้วยน้ำปลาสามช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง พอน้ำเริ่มจะเดือดก็เติมลูกชิ้นปลาสองร้อยห้าสิบกรัมครับ กระชายซอยพอประมาณครับ มะเขือเปราะสิบสองลูก น้ำเดือดอีกครั้งใส่พริกชี้ฟ้าเขียวแดง ใบมะกรูดและใบโหระพาตามชอบ ชิมรสชาติจนพอใจมะเขือก็สุกนิ่มสีสวยงามไม่ดำ แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลาของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ รสชาติกลมกล่อมมะเขือสีสวยไม่ดำ จะทานกับข้าวสวยร้อนๆ หรือขนมจีนก็อร่อยนะครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ